ครับสวัสดีครับ ช่วงเช้าๆนะครับวันนี้นะครับ ให้ดูนะครับ หนอนแมลงวันลายนะครับที่ฟัก ออกจากไข่นะครับอันนี้สีเหลืองๆเนี่ยครับ คือไข่ของเขานะครับ อันนี้ผมเก็บไข่วันที่18นะครับ ผ่านมา2วันนะครับ เริ่มฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับเห็นเล็กๆไหมครับตัวเล็กๆที่ขยับตัวอยู่นะครับ อันนี้คือเป็นตัวหนอนนะครับตัวเล็กนะครับ ครับนี่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะไต่ลงไปนะครับ เดี๋ยวก็จะไต่ลงไป นี่ครับอาหารอยู่ข้างล่างนะครับ เขาก็จะไต่ลงไปตรงนี้นะครับ นะครับก็มีเริ่มไต่ลงไปแล้วนะครับ อาหารอยู่ข้างล่างนะครับ เอาคลิปมาให้ดูนะครับ ให้ดูว่า ลักษณะของ ไข่แล้วก็ตัวอ่อน นะครับ แต่ละช่วงอายุนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็จะพยายามนะครับ อัปเดตบ่อยๆนะครับรวมทั้งผมก็จะได้เก็บข้อมูลแล้วครับไว้ศึกษาด้วยนะครับว่า ช่วงอายุของหนอนแต่ละวัยนะครับแต่ละช่วงอายุนะครับ มันพัฒนาการนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับถ่ายไว้เก็บเพื่อ เป็นการศึกษาไปในตัวนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับก็ จะได้ดูด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ